ครับก็สวัสดีครับผม วันนี้รายการ AqualifeChannel ครับ เราอยู่กันที่ ภูเก็ตนะครับศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำชายฝั่งภูเก็ตนะครับ วันนี้ก็ มี ของดีนะครับของทางภูเก็ตเดี๋ยวเราจะไปดูทำอะไรกันนะ ไปดูกระชังนะ ไปให้อาหารปลา โอเค นี่เราจะถ่ายเปิดใช่ไหมถ่ายเปิดรายการนี่เราลงกระชัง นี่เซอร์เรียวมาก ก็ทีมพร้อมหมดละลงกระชังครับ นี่นะครับเราอยู่กับผอ.เดี๋ยวเราจะหลังจากที่เราให้อาหารเสร็จเราก็จะไปนั่งคุยกับผอ.กัน เกี่ยวกับเรื่องของ การเลี้ยงปลาช่อนทะเลแล้วก็ปลากระพงทองนะครับ ก็คือ 2 in 1 ครับที่นี่ของดีเยอะเราก็เลยถือโอกาสดูดข้อมูลเยอะๆไปทีเดียวเลย
ค่ะ
นะ <laughs> พร้อมหรือยังครับลูกพี่เอาไปกันเลย เอาแล้ว อันนี้ไม่ได้เตรียมนะ อันนี้กระตุกไม่ติดเองนะ
AQUABIZ, all the best knowledge for aquatic system.
ครับตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับทางผู้อำนวยการศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำชายฝั่งภูเก็ตนะครับคุณพิชยาชัยนาคสวัสดีครับผอ.
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับวันนี้ครับผอ.
ค่ะ
มีอะไรจะนำเสนอพวกเราครับผม
ค่ะ วันนี้ก็จะมานำเสนอปลาพื้นถิ่นนะคะ ที่อยากจะพัฒนาเป็นปลาทะเลเศรษฐกิจชนิดใหม่
อ่า
ชื่อเขาก็คือปลากระพงทองนะคะ หรือชื่อเรียกตามพื้นถิ่นว่าปลาอังเกยค่ะ
ครับผมแค่ชื่อก็ถือว่าดูมีมูลค่านะอะไรทองทองเนี่ยโอ้โหแพงแน่นอน
ค่ะ ค่ะ ชื่อเป็นมงคลค่ะ
<laughs> ชื่อเป็นมงคล
ค่ะ
ครับปลากระพงทองเนี่ยครับหรือปลาอังเกยเนี่ยครับผมมันมีความสำคัญหรือมีความพิเศษยังไงครับผอ.ครับ
ค่ะ ก็ปลากระพงทองนะคะ เป็นปลาพื้นถิ่นที่นี่ แล้วก็คนทางฝั่งอันดามันนะคะนิยมบริโภค ทางเราก็ปัจจุบันเนี่ยก็คือก่อนหน้านี้ก็คือเขา การบริโภคเนี่ยก็จะจับได้แต่จากธรรมชาติ ทางเราก็เลยมองว่าน่าจะสามารถที่จะพัฒนาเป็นปลาทะเลเศรษฐกิจได้เนื่องจากว่า1มีความต้องการของการบริโภค
อืม
2ก็คือเขาก็จะมีเขาเรียกว่าเป็นปลาที่มีรสชาติดีแล้วก็มีราคานะคะสุดท้ายก็คือเป็นปลาที่เมื่อเราเพาะเลี้ยงได้ขึ้นมาแล้วเนี่ยเราพบว่าเป็นปลาที่เลี้ยงได้ไม่ยากเหมาะสำหรับเกษตรกรที่เราจะส่งเสริมให้ทำการเลี้ยงค่ะ
ครับ อืมครับผอ.บอกว่า คนฝั่งอันดามันนิยมบริโภคแล้วอย่างนี้พวกผมที่เป็นคนที่อื่นเนี่ยจะมีสิทธิ์กินไหมครับ
มีค่ะเนื่องจากว่าเราจะส่งเสริมให้เกษตรกรในพื้นที่อื่นเลี้ยงด้วย
<laughs> อ๋อ
แต่ถ้าสมมุติว่าเราไม่สามารถทำโครงการนี้ได้สำเร็จนะคะ คนพื้นถิ่นอื่นก็อาจจะไม่ได้บริโภคเนื่องจากต้องลงมาบริโภคจากการจับเท่านั้นเองในพื้นที่อันดามัน
จับ แต่คราวนี้ แต่คราวนี้คือที่ศูนย์ภูเก็ตเราเนี่ยเราสามารถที่จะเลี้ยงพ่อแม่พันธุ์ส่งแล้วก็ผลิตลูกพันธุ์รวมถึงเอาลูกพันธุ์เนี่ยมาทำเป็นพ่อแม่พันธุ์ได้อีกรอบหนึ่งก็เรียกว่า
ค่ะ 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 ใช่ค่ะครบวงจร
ทำครบวงจรชีวิตของเขาเลยสามารถส่งเสริมเป็นปลาเศรษฐกิจชนิดใหม่ได้เลยมีศักยภาพ
ใช่ค่ะใช่ ได้ค่ะ มีศักยภาพค่ะมีราคาสูง
ครับ ตรงนี้เลยครับผมผอ.เล่าให้ฟังหน่อยครับว่า
ค่ะ
ความเป็นมาโครงการนี้มันเกิดขึ้นเมื่อไหร่
ค่ะก็ในแรกเริ่มจริงๆก็คือเริ่มตั้งแต่ปี 2562 นะคะเริ่มจากการที่เราสะสมพ่อแม่พันธุ์ก่อนนะคะจากธรรมชาติแล้วเราก็เริ่มเพาะจริงจังในปี 2563 นะคะซึ่งสามารถเพาะได้สำเร็จได้ลูกพันธุ์ออกมาซึ่งลูกพันธุ์ส่วนหนึ่งเราแบ่งไปทดสอบก็คือให้เกษตรกรได้เลี้ยงที่จังหวัดกระบี่จังหวัดพังงาจังหวัดภูเก็ตนะคะก็หลังจากที่ในปีนั้นเนี่ยเราก็พบว่าเกษตรกรมีความต้องการแล้วก็เขาสามารถเลี้ยงได้นะคะแล้วตลาดที่เขาขายได้เนี่ยเป็นขายได้ในราคาที่สูงนะคะได้รับการตอบรับจากผู้บริโภคเราก็เลยทำการเลี้ยงขุนเลี้ยงจนกลายกระทั่งลูกปลาที่เพาะได้เนี่ยเราก็ขุนเลี้ยงมาประมาณปีกว่าๆก็สามารถที่จะเป็นพ่อแม่พันธุ์ได้นะคะก็ในปี 2563 เราก็เพาะอีกครั้งหนึ่งเพาะขึ้นมาซึ่งครั้งนี้ก็จะเพาะมากกว่า1ครั้งแล้วก็ทำการส่งเสริมให้เกษตรกรเลี้ยงในพื้นที่อันดามันก็คือภูเก็ตพังงากระบี่ตรังแล้วก็ระนองนะคะเพื่อที่จะส่งเสริมให้มีการเลี้ยงเพิ่มขึ้นแล้วก็ปัจจุบันนี้ทางศูนย์ก็ยังมีพ่อแม่พันธุ์ที่ได้จากการเพาะเลี้ยงนะคะที่ได้มาจากการเพาะเลี้ยงแล้วก็กำลังจะส่งเสริมให้ผลิตพ่อแม่พันธุ์จากการ ที่เลี้ยงด้วยอาหารเม็ดนะคะ
ครับผมก็เรียกได้ว่า
ค่ะ
ก้าวหน้าขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง
ใช่ค่ะ ก็เป็นในปี 2565 นี้เราจะผลิตพ่อแม่พันธุ์ที่กินอาหารเม็ดนะคะค่ะ
ครับผมก็ถือว่าเรียกว่ามีการไม่ต้องเบียดเบียนทรัพยากรธรรมชาติโดยการที่ใช้ปลามากินปลาละก็คือจะใช้วัตถุดิบอื่นๆในการทดแทนเป็นอาหารสำหรับพ่อแม่พันธุ์ด้วยก็เรื่องของความยั่งยืนทางด้านอาหาร
ใช่ค่ะใช่ใช่ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะความมั่นคงในด้านอาหารแล้วก็มีสัตว์น้ำ
ครับ
อาหารทะเลชนิดใหม่นะคะนอกเหนือจากชนิดเดิมๆ
ครับ
ค่ะ
ตอนนี้คือให้ผอ.เล่าในส่วนของตัวในเรื่องของกระบวนการผลิตบ้าง
ครับ
เริ่มตั้งแต่พ่อแม่พันธุ์เลยคร่าวๆเราต้องเตรียมยังไงเลี้ยงเขายังไง
ได้ค่ะ ก็ในส่วนของพ่อแม่พันธุ์นะคะปกติเราก็เลี้ยงในกระชังนะคะเลี้ยงในกระชังระยะเวลาประมาณปีกว่าๆนะคะแล้วก็ก่อนที่เราจะถึงฤดูการเพาะพันธุ์ซึ่งโดยปกติเนี่ยฤดูการเพาะพันธุ์ของเขาเนี่ยก็จะอยู่ที่เมษาพฤษภามิถุนายนนะคะ
ก็คือช่วงนี้เลย
ช่วงนี้เลยใช่ค่ะนะคะแล้วก็ในส่วนตรงนี้เนี่ยเราก็จะเช็คความสมบูรณ์เพศของตัวผู้กับตัวเมียนะคะซึ่งการเช็คเนี่ยเราก็จะดูว่าถ้าเมื่อตัวผู้กับตัวเมียเนี่ยพร้อมแล้วเราก็จะนำปลาขึ้นมาจากกระชังนะคะแล้วก็ ใช้อัตราส่วนเพศผู้ต่อเพศเมียก็คือ1ต่อ1ตัวผู้1ตัวเมีย1แล้วก็ทำการเพาะพันธุ์ในบ่อคอนกรีตด้วยวิธีวางไข่ตามธรรมชาติหรือกระตุ้นให้วางไข่ตามธรรมชาติค่ะ
อืม ครับผมก็คือจับพ่อแม่พันธุ์ขึ้นมาใส่ในบ่อ1ต่อ1 ขุนด้วยอาหารที่มีความสมบูรณ์ทางโภชนาการ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะเหมาะสม
เหมาะสม
สมกับพ่อแม่พันธุ์ค่ะ
แล้วเขาก็จะวางไข่ของเขาเอง
ใช่ค่ะ
หลังจากที่วางไข่แล้วเราก็จะรวบรวมไข่ออกมาเฟาะ
ใช่ค่ะ
มาฟัก
ค่ะซึ่งไข่ของตัวปลากระพงทองเนี่ยจะเป็นไข่ประเภทไข่ลอยนะคะเส้นผ่าศูนย์กลางจะอยู่ที่ประมาณ
อืม
700-800 ไมครอนนะคะซึ่งมีขนาดเล็กแล้วก็ในส่วนตรงนี้ใช้เวลาฟักเป็นตัวประมาณ 17-18 ชั่วโมงนะคะถึงจะออกมาเป็นลักษณะของลูกปลาค่ะ
อืม ครับแล้วลูกปลาแรกเกิดที่ฟักเนี่ยครับผมหลังจากเราให้อะไรเป็นอาหารครับ
ค่ะลูกปลาเนี่ยนะคะพอแรกฟักเนี่ยอายุ1วันจนถึง3วันเนี่ยเขาจะกินอาหารจากถุงไข่แดงก่อนนะคะเพราะเนื่องจากปากเขายังไม่เปิดประมาณสักวันที่2หรือวันที่3ปากเปิดเราก็จะเริ่มให้นอเพียสของโคพีพอด
อืม
นะคะแล้วหลังจากนั้นก็เปลี่ยนมาเป็นโรติเฟอร์นะคะแล้วก็หลังจากนั้นก็คือให้อาร์ทิเมียแรกฟักและก็ผสมกับตัวของตัวเต็มวัยของโคพีพอด
อืม อืม
นะคะแล้วหลังจากนั้นก็คือค่อยมาฝึกเป็นอาหารสำเร็จรูปนะคะเป็นผง
ครับ ครับผม
อาหารสำเร็จแล้วจนเป็นอาหารเม็ดค่ะ
ก็คือช่วงแรกเนี่ยครับหลังจากที่เปิดปากเขาเปิดเราก็จะให้เป็นแพลงก์ตอนสัตว์
แพลงก์ตอนสัตว์ก่อนเลย
พวก พวกโคปีพอด
โคบีพอดแล้วก็โรติเฟอร์
กับอาร์ทีเมีย โรติเฟอร์
แล้วตามด้วยอาร์ทิเมียตัวเล็ก
อ่า
ค่ะครับ
อายุเท่าไหร่ครับอายุเท่าไหร่เราถึงเปลี่ยนมาเป็นเริ่มฝึกอาหารสำเร็จรูปครับผอ.ครับลูกปลา
ถ้าเป็นเริ่มเป็นเม็ดเล็กนะคะก็ประมาณสัก25วัน
25วันอันนี้คือเริ่มสำหรับให้ฝึกกินอาหารสำเร็จรูปได้แล้ว
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ครับ
แต่ก่อนหน้านี้เราก็อาจจะให้แต่เพียงแต่ว่าจะเป็นอาหารสำเร็จรูปแบบผงนะคะประมาณสัก20วันอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ก็คือ20วันเริ่มให้โรยเป็นผงแล้ว
ค่ะเริ่มเป็นผงบ้างแล้วแต่ก็ยังคล้ายๆเหมือนกับว่าเป็นเขาเรียกว่าซ้อนทับอยู่กับส่วนที่เป็นอาหารที่เป็นแพลงก์ตอนก่อน
ให้เขา ก็คือเรายังให้อาหารที่เป็นแพลงก์ตอนสัตว์อยู่แต่ว่าก็เริ่มที่จะ replace
ใช่ค่ะ จะฟีดไปใช่ค่ะเพื่อเป็นการฝึกเขาแล้วก็ส่วนหนึ่งคือถ้าตัวลูกปลาขนาดเล็กมากเนี่ยเขาอาจจะไม่สามารถรับตัวที่เป็นอาหารผงได้ไวเพราะนั้นในบ่อหนึ่งเนี่ยมันจะมีลูกปลาหลายขนาด
อืม
ถึงเพราะมันยังขนาดเล็กเรายังคัดไซส์ยาก
ครับ
ค่ะเราก็เลยเชื่อมต่อกันไว้ตรงนี้
ครับ
นะคะแต่โดยหลักๆก็คือที่25วันเราสามารถเปลี่ยนได้
ครับ เปลี่ยนแล้ว
ค่ะ
เรื่องของอัตรารอดโดยภาพรวมโดยเฉลี่ยเป็นไงบ้างครับ
ถ้าตั้งแต่จากไข่ขึ้นมาจนถึงที่เราอนุบาลได้นะคะอนุบาลได้จนเป็นที่อายุ 25 วันเนี่ยก็อัตรารอดก็จะอยู่ที่ประมาณ 80%
โอ้โฮถือว่าสูงเลยนะครับเนี่ย
ค่ะ ค่อนข้างสูงค่ะ
ค่อนข้างสูง
แต่เขาก็อัตรารอดก็คือในช่วงของการอนุบาลเนี่ยก็จะลดลงนิดหนึ่งเมื่อมีขนาดใหญ่ขึ้นนะคะ
อืม
ค่ะ
ครับในส่วนของตัว ขนาดของลูกปลาเนี่ยเราต้องอนุบาลไปถึงระยะเวลาเท่าไรครับถึงจะสามารถที่จะเหมาะสำหรับเอาไปเลี้ยงต่อในกระชังเพื่อจะขุนเป็นปลาจับแล้ว
ค่ะ ค่ะก็ในการอนุบาลตรงนี้นะคะก็เราจะอยู่เลี้ยงปลาในโรงเพาะฟักเนี่ยจน ลูกปลาได้ขนาดประมาณ5นิ้วนะคะ
5 นิ้ว
ซึ่งโดยปกติเนี่ยเกษตรกรเนี่ยจะมารับซื้อเพื่อที่จะนำไปเลี้ยงในกระชังเนี่ยที่ไซส์ประมาณ5นิ้วนะคะ 5-6 นิ้วเนื่องจากว่าเป็นขนาดที่เหมาะสมกับปลาอวนของเกษตรกรที่เป็น ที่เลี้ยงปลาในกระชังค่ะ
อืมครับผม
เราก็จะใช้ระยะเวลาประมาณ3เดือนไม่เกิน3เดือนค่ะในการที่จะผลิตต่อรอบที่จะ
ได้ปลา
ส่งให้เกษตรกรได้ปลาขนาด5 นิ้ว
จาก จากไข่จนถึงปลาขนาด5นิ้วได้ระยะเวลาประมาณ3 เดือน
5 นิ้วใช่ค่ะ 3 เดือนใช่ค่ะ
อืมครับผมข้อแนะนำก็คือการเลี้ยงก็คือว่าข้อแนะนำก็คือควรจะเลี้ยงในกระชังในทะเล
ค่ะก็สามารถเลี้ยงได้ดีในกระชังในทะเลในขณะเดียวกันปลากระพงทองก็สามารถเลี้ยงในบ่อดินได้
อ๋อ
นะคะซึ่งศูนย์เพิ่งทำการศึกษาวิจัยเสร็จแต่เนื่องด้วยว่าลักษณะทางภูมิประเทศในแถบทางอันดามันถ้าโซนอันดามันเนี่ยส่วนใหญ่จะนิยมเลี้ยงในกระชังมากกว่านะคะเนื่องจากพื้นที่ค่อนข้างจะใช้ในการเกษตรในรูปแบบอื่นถ้าเป็นการเลี้ยงสัตว์น้ำส่วนใหญ่จะเป็นการเลี้ยงในกระชังแต่เมื่อไหร่ที่เราส่งเสริมแล้วก็ให้มีการเลี้ยงไปข้างนอกเนี่ยเราก็จะส่งเสริมด้วยการเลี้ยงในบ่อดินด้วยเช่นกันค่ะ
อืมครับผมก็ถือว่าเลี้ยงได้ทั้งในกระชังแล้วก็
ทางแรกก็ในบ่อดิน
บ่อดินด้วยถือว่ามีศักยภาพสูงเลยนะครับ
ใช่ค่ะ สูงใช่ค่ะก็สามารถเลี้ยงบนบกก็ได้ในทะเลก็ได้
ครับ
ค่ะ
ระหว่างการเลี้ยงครับผมสิ่งที่ต้องระวังแล้วการจัดการระหว่างการเลี้ยงมีอะไรบ้างครับสำหรับเกษตรกรหรือคนที่เอาปลากะพงทองไปเลี้ยง
ค่ะ ก็น่าจะเป็นเรื่องของโรคนิดหนึ่งนะคะเป็นเรื่องของโรคแต่โดยปกติปลากระพงทองเนี่ยก็จะค่อนข้างมีความแข็งแรงแล้วก็ทนต่อโรคค่อนข้างมากก็จะมีเชื้อแบคทีเรียบางชนิดนะคะแต่เราก็สามารถดูได้นะคะโดยอย่างเช่นถ้าที่เป็นที่จังหวัดภูเก็ตเราเนี่ยเราจะมีโครงการที่เราเฝ้าระวังเรื่องคุณภาพน้ำกับเรื่องโรคเราก็จะแจ้งกับเกษตรกรเมื่อเกษตรกรทราบเนี่ยเกษตรกรก็จะมีการป้องกันโดยอาจจะเสริมวิตามินซีนะคะเพื่อให้ปลาแข็งแรงมากขึ้นในช่วงที่อาจจะมีการระบาดของโรคนะคะ
ครับ
ก็จะแก้ไขได้นะคะ
ครับผมก็คือป้องกันและแก้ไขเรื่องของตัวโรคได้ส่วนหนึ่ง
ค่ะ ค่ะได้ส่วนหนึ่งใช่ค่ะ
ความหนาแน่นที่แนะนำในการปล่อยครับผอครับ
ประมาณ20ตัวต่อลูกบาศก์
20ตัวต่อลูกบาศก์เมตรอันนี้คือเป็นความหนาแน่นที่ค่อนข้างเหมาะสม
ค่ะ ใช่ค่ะเพราะเราจะเลี้ยงถึงไซส์ปลาจานไม่เกิน1กิโลกรัมนะคะ
ใช้ระยะเวลาในการเลี้ยงประมาณ
ประมาณ9เดือนได้ค่ะ
8-9 เดือนก็จะใช้
9เดือนใช่ค่ะ
จากปลาขนาด5นิ้วก็จะได้ประมาณ1 กิโลกรัม
ได้ เป็น ปลาจาน ประมาณ8-9ขีด
8ถึงอ๋อ 8-9ขีด
9 ขีด ใช่ค่ะ เพราะว่าไซส์1กิโลกรัมเนี่ยบางครั้งอาจจะไม่เป็นที่ต้องการของตลาดเท่าไหร่ค่ะ
ครับครับแล้วส่วนของตัวอาหารนะครับที่เราใช้เลี้ยงปลากระพงทองเราควรจะใช้อาหารแบบไหนครับที่แนะนำ
โดยปกติแล้วปลากระพงทองอะค่ะเขาไม่ค่อยชอบขึ้นกินบนผิวน้ำนะคะเพราะฉะนั้นก็คืออาหารที่ทางศูนย์ผลิตขึ้นมานะคะเป็นอาหารที่เรา ทำไว้เพื่อสำหรับการเลี้ยงปลากระพงทองเนี่ยก็จะเป็นอาหารที่เป็นอาหารจมช้านะคะคือเมื่อเราปล่อยอาหารลงไปแล้วเนี่ยอาหารจะค่อยๆจมนะคะปลากระพงทองจะขึ้นกินได้ง่ายนะคะอาจจะไม่เหมือนลักษณะอาหารที่ผลิตขายตามท้องตลาดซึ่งเป็นอาหารเม็ดลอย
อืม อืม
แต่ถ้าเราจะใช้อาหารที่ผลิตขายตามท้องตลาดได้เนี่ยเราก็เลือกเป็นอาหารเม็ดลอยได้ซึ่งปลากระพงทองขึ้นมากินได้นะคะแต่การที่เราเลือกจมช้าก็เพราะว่า
ครับ
เป็นการลดการสูญเสียพลังงานของตัวปลากระพงทองในการขึ้นมากินนะคะ
อ๋อ ก็คือไม่ต้องสูญเสียพลังงานในการว่ายขึ้นมากินเยอะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อืมครับผมก็ เกษตรกรที่เลี้ยงก็สามารถที่จะใช้อาหารสำเร็จรูปอาหารเม็ดลอยได้ตามท้องตลาดหรือว่าถ้าสนใจอยากจะลดต้นทุนก็
ทั่วไปได้ค่ะ ใช่ค่ะ
มาขอสูตร
ค่ะ
อาหารกับทางผอได้ผอก็ใจดี
ค่ะ ก็มาเรียนรู้ได้นะคะว่าจะทำอาหารแบบเขาเรียกว่าอะไรเป็นการผลิตอาหารแบบพื้นบ้านนะคะเป็นการผลิตอาหารแบบพื้นบ้านเพื่อใช้เลี้ยงปลาในกระชังหรือปลาทะเลทั่วไปได้ค่ะ
ครับ อาหารสูตรคราฟ <chuckles> คราฟเอง
ค่ะ
อันนี้คือนิดนึงครับผอ เรื่องของตัวคุณค่าทางโภชนาการหรือว่าระดับโปรตีนเปอร์เซ็นต์โปรตีนที่เหมาะสมที่ต้องเลี้ยงเขาเนี่ย
ครับ ค่ะ
ต้องอยู่ที่ระดับเท่าไหร่ครับ
โดยปกติถ้าเป็นปลาที่เลี้ยงในกระชังนะคะก็ปกติแล้วโปรตีนเนี่ยก็คืออยู่ที่ไม่ต่ำกว่า38นะคะไม่ต่ำกว่า 38% โปรตีนค่ะ
อืมครับผมก็ค
อันนี้สามารถใช้เลี้ยงได้ค่ะ
ือสามารถใช้เลี้ยงได้เลยโปรตีน
ค่ะ
38% โปรตีนขึ้นไป
ค่ะใช่ค่ะ
ได้เลยครับผมเลี้ยง
ใช่ค่ะ
8-9 เดือนได้ไซส์เป็น
ได้ไซส์ปลาจาน
8-9ขีด
ก็ขีดใช่ค่ะ
ตรงนี้ถามถึงตลาดบ้างประเด็นอีกประเด็นหนึ่งครับ
ค่ะ
ปลาอังเกยหรือว่าปลากระพงทองเนี่ยครับส่วนใหญ่เขาเอาไปทำเป็นเมนูอะไรครับ
ค่ะก็โดยปกติตอนที่เราเปิดตลาดครั้งแรกนะคะเราก็จะเปิดในเรื่องของการทำซาชิมิเป็นปลาดิบนะคะเป็นปลาดิบใช่ค่ะเนื่องจากว่าตลาดผู้บริโภคมีค่อนข้างมากนะคะนอกเหนือจากนี้แล้วเนี่ยเนื่องจากเคยบอกว่าเป็นปลาพื้นถิ่นเพราะฉะนั้นอาหารไทยทุกประเภทปลากระพงทองเนี่ยสามารถนำไปประกอบอาหารได้นะคะในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็มองถึงอย่างเช่นภูเก็ตหรือว่าปลา
เป็นปลาดิบแล่เป็น
จังหวัดในแถบอันดามันเนี่ยเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะคะเพราะฉะนั้น
อา
นักท่องเที่ยวที่ลงเนี่ยเราก็ทำเป็นปลาจานแล้วเขาก็สามารถที่จะทำเป็นนึ่งเป็นทอด
ครับ อืม
ได้ที่จะใช้เสิร์ฟในส่วนที่เกี่ยวข้องกับโรงแรมหรือแม้กระทั่งทำสเต็กซึ่งทางโรงแรมบอกว่าเนื้อเขาก็คือจะมีรสชาติที่เหมือนกับกระพงแดงหรือว่าปลาเก๋า
อา โอ้ครับผมก็ถือว่าคุณภาพเนื้อแล้วก็เรื่องของตัวรสชาตินี่ระดับปลาเก๋าเลยนะครับ
นะคะ ค่ะ ค่ะแล้วก็ค่ะแล้วก็ประกอบอาหารได้มากมายหลายเมนูนะคะ คือถ้าเทียบกับต่างประเทศก็เขาเรียกว่าเทียบกับพวกปลา red sea bream
เลสซีบีม
ค่ะใช่
แล้วราคาที่อยู่ในท้องตลาดเนี่ยครับผมที่เขามีการซื้อขายกันนะครับ
ค่ะตอนนี้ก็กิโลหนึ่งไม่น้อยกว่า200บาทอะค่ะขั้นต่ำก็คือ200บาทต่อกิโลกรัมค่ะ
ครับก็คือขึ้นอยู่กับแต่ละพื้นที่ด้วยแต่ละท้องที่ด้วย
ใช่ค่ะขึ้นอยู่แต่พื้นที่เพราะว่าถ้าอย่างเป็นพื้นที่ภูเก็ตอะค่ะ เราได้มากกว่า200บาท ค่ะ
นอกพื้นที่เราก็ยิ่งนอกพื้นที่ยิ่งไกลก็จะได้ราคาดีขึ้น
น่าจะหรือว่าบางทีภูเก็ตจะราคาดีกว่าเนื่องจากว่าเราเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ค่อนข้างค่ะนะคะมีนักท่องเที่ยวค่อนข้างมากแต่พื้นที่อื่นๆก็ราคาดีคือไม่ต่ำกว่า200บาทต่อกิโลค่ะ
ท่องเที่ยว ครับตรงนี้ก็คือแนะนำว่าถ้าใครสนใจหรือเกษตรกรท่านใดสนใจที่จะเลี้ยงปลากระพงทองนะครับผมก็ถ้าเผื่อว่าสามารถหาตลาดได้
ค่ะ
ก็มาขอความรู้ได้ที่นี่
ค่ะ
แล้วก็ สามารถที่จะขอซื้อลูกพันธุ์ได้ที่นี่ด้วย
ได้จากที่นี่เช่นกันค่ะ
ครับผมได้เลยครับ สามารถติดต่อที่ไหนครับผอ.ครับ
ก็ที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ ชายฝั่งภูเก็ตค่ะ
ครับ
ของ
ส่วนเบอร์โทรศัพท์เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้ข้างล่าง
ได้ค่ะ
นะครับผมโทรมาสอบถามข้อมูลได้รวมถึง
ค่ะ ค่ะ
โทรมาสอบถามซื้อลูกพันธุ์ปลากระพงทองได้
ค่ะ แล้วก็ความรู้ในการเลี้ยงปลากระพงทองรวมทั้งการทำอาหารที่จะตรง ผลิตอาหารเพื่อให้ปลา กระพงทองกินนะคะเราก็สามารถที่จะถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับเกษตรกรที่สนใจทุกท่านได้ค่ะ
ครับผมผอ.คนนี้ใจดีมีแต่ให้ครับผม <laughs> สุดท้ายครับผอ.ครับอยากจะให้ผอ.ฝากหรือว่ากล่าวถึง เขาเรียกว่าความก้าวหน้าขั้นต่อไปของการเลี้ยงปลากระพงทองตรงนี้อีกสักครั้ง
ค่ะ ก็ในส่วนของความก้าวหน้านะคะในมุมมองตรงนี้ก็คือในการพัฒนาตอนนี้ก็คือเราสามารถที่จะเลี้ยงได้ครบวงจรและสามารถที่ผลิตพ่อแม่พันธุ์ที่ได้ขึ้นมาจากการเพาะพันธุ์แล้วนะคะในลำดับถัดไปก็คือเราจะทำการเพาะพันธุ์นอกฤดูกาลนะคะเพื่อสร้าง ลูกพันธุ์สัตว์น้ำให้ได้ตลอดทั้งปีเพื่อให้เกษตรกรเนี่ยมีลูกพันธุ์สัตว์น้ำเลี้ยงได้ตลอดเพื่อความมั่นคงทางอาหารนะคะในขณะเดียวกันเราก็จะในมุมมองว่าเราก็จะต้องพัฒนาเรื่องของทางด้านการคัดเลือกพันธุ์นิดหนึ่งเพื่อไม่ให้เกิดการ
อืม
เลือดชิดนะคะเลือดชิดเป็นการคัดพันธุ์แบบโดยวิธีที่เรียกว่าวิธีแบบ คัดเลือกพันธุ์โดยธรรมชาตินะคะเพื่อที่จะดำรงสายพันธุ์ที่ดีได้ปลากระพงทองที่เจริญเติบโตเร็วเพื่อให้เกษตรกรเนี่ยสามารถที่จะมีลูกพันธุ์ที่ดีได้นะคะ
ได้ใช้อย่างยั่งยืนตลอด
ยึดได้อย่างยั่งยืนค่ะ
แล้วก็ไม่ต้องรบกวนทรัพยากรปลาจากท้องทะเล
จอนใช่ค่ะก็ลดการจับจากธรรมชาติได้นะคะก็จะเพิ่มพูนทรัพยากรธรรมชาติในทะเลอังเกยก็จะมีอยู่ในทะเลต่อไปนะคะส่วนในการบริโภคเราก็จะได้มาจากการเพาะเลี้ยงซึ่งเราถือว่าเป็นความมั่นคงทางอาหารนะคะค่ะ
ครับผมตรงนี้ก็เป็นข้อมูลนะครับในส่วนของการเพาะเลี้ยงและทำเพาะพันธุ์ปลากระพงทองและส่งเสริมเป็นปลาเศรษฐกิจชนิดใหม่
ค่ะ
นะครับผมวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับผอ.พิชยาในส่วนของหัวข้อมูลในครั้งนี้นะครับผมก็เมื่อกี้นะครับ แอบคุยกับผอหลังไมค์ว่าปลากระพงทองเป็นปลาพื้นถิ่นของอันดามันคนอันดามันชอบกินผมก็เลยถามว่าแล้วถ้าพวกผมเป็นคนนอกผมจะมีโอกาสได้กินไหมวันนี้ผมได้มีโอกาสได้กินแน่ๆเพราะผอเตรียมไว้ผมแล้วผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวผมขอไปกินปลากระพงทองก่อนนะครับผอครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณมากครับสำหรับข้อมูลในวันนี้ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ